Yeah. You he's sniffing you.
เอาละค่ะหลังจากที่เรานะคะใช้พลังไปกับเจ้าบรรดา French Bulldog ทั้งหลายนะคะ ตอนนี้ค่ะได้เวลาอาหารอร่อยๆแล้วนะคะพราวมีร้านอาหารอร่อยๆในหัวหินมาแนะนำกันด้วยค่ะ ใครที่เคยหนักใจนะคะ มาทานอาหารแล้วมีน้องหมาติดตัวมาด้วย ไม่ต้องหนักใจอีกแล้วค่ะ เพราะว่าร้านนี้เขายินดีต้อนรับค่ะ เอาละค่ะตอนนี้นะคะพราวก็พาทุกคนมาอยู่ที่ green gallery ค่ะ ที่นี่เป็นที่พักนะคะ แล้วก็มีร้านอาหารด้วยค่ะ ชื่อว่า Living Room นะคะ ที่นี่เขาพิเศษตรงที่ว่าเขาสามารถให้น้องหมานะคะ มาพักกับเราได้ แล้วก็เวลาเราจะไปทานอาหารนะคะ ในห้องอาหารเนี่ยเราก็สามารถที่จะพาสุนัขไปด้วยได้ทุกที่เลยนะคะ ในนี้ค่ะ อยากพูดคุยกับเขาแล้วสิว่าทำไมเขาถึงใจดี แล้วก็ให้น้องหมาเข้ามาอยู่ที่นี่ได้นะคะไปเราไปถามแล้วก็พูดคุยกับเขาดีกว่าค่ะทำไมมาอยู่ตรงนี้ตัวเดียวอะเขาไปไหนกันหมดเหรอทำไมมีหนูอยู่ตัวเดียวเป็น reception เหรอแผนกต้อนรับเหรอปะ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 ไปกันดีกว่า สวัสดีค่ะแนะนำตัวนิดนึง
สวัสดีค่ะ คุณมุ้ยค่ะอืม
คุณมุ้ยเป็นผู้จัดการที่นี่นะคะที่
ใช่ค่ะ อืม
green gallery
ใช่ค่ะ
บรรยากาศดีมากเลยค่ะ
มาก ๆค่ะ
นี่เป็นที่พักใช่ไหมคะ แล้วก็เป็นร้านอาหารด้วย
ใช่ค่ะแล้วก็ร้านอาหารด้วย ใช่ค่ะ
ที่นี่เป็นที่พักที่สามารถพาน้องหมามานอนได้ใช่ไหมเอาพาเข้าไปได้
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ยังไงบ้างคะ เราเข้าได้ทุกที่เลยหรือเปล่า
อ้อ ก็จะเป็นในโซน Beach Side แล้วก็จะเป็น Courtyard น้องหมาเข้าได้ อย่างงี้ค่ะ
ค่ะ
ก็จะไม่เกิน ห้า กิโล
อย่างนี้คือเขาเป็นแขกรับเชิญของรายการวันนี้ แล้วเขาก็นั่งเรียบร้อยมากเลย นี่ชื่ออะไรคะ
น้องขนุนค่ะ
น้องหนุน น้องขนุน น้องขนุนมองกล้องหน่อยเร็ว ฮัลโหล เป็น พี อาร์ เหรอคะ
ใช่ค่ะ
เวลาคนมาอย่างนี้เขากลัวไหมคะ
ไม่กลัวเลยค่ะก็
เนี่ยดูดิกล้องเกิ้งอะไรเต็มไปหมดไม่เห็นกลัวเลยอะ
มาเต็มไม่กลัวค่ะ จะนั่งรับลูกค้าอยู่หน้า front งี้ค่ะ
โอ้ลูกค้ามาก็ต้องเห็นโอ้ยมาใครอะทำไมนิ่งอย่างนี้
<chuckles> ใช่ค่ะ ส่วนใหญ่ลูกค้าที่มาพักที่นี่ก็จะมาเอาน้องหมามาด้วย แล้วก็จะมาเจอ
มาเล่นกัน
มาเล่นกันใช่
ซึ่งเขาก็ต้อนรับขับสู้ได้ดีคือไม่กลัวหมาด้วย
ได้ดีมาก
ไม่กลัวคนไม่กลัวหมา
ใช่ค่ะ
แต่ไม่ไม่ไม่เห่า
ใช่ค่ะ ไม่เห่า
อยากจะถามว่าทำไมจุดอะไรที่ทำให้ที่นี่ถึงรับสุนัขเข้ามาพักได้ค่ะ
ค่ะ ก็คือว่าคุณอาร์ตเนี่ยรักสุนัข แล้วก็เห็นใจใน
ค่ะ เจ้าของขนุนแล้วก็เจ้าของที่นี่ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะ ก็ ก็จะรู้กันว่าแบบ เออ คนที่รักสุนัขเนี่ยไม่ บางที่อะค่ะก็ไม่สามารถนำสุนัขเข้าได
นำสุนัขเข้าไปได้
้ ใช่ก็เลยเปิดให้
ก็เลยเปิดให้พักได
ใช่ใช่ค่ะ
้
ทั้งห้องอาหารทั้งห้องพัก
อ๋อคือห้องอาหารก็สามารถจะนำสุนัขไปนั่งแล้วเราก็ทานได้อย่างนี้ดีเลยค่ะใครที่แวะผ่านมาแล้วก็พาสุนัขมาด้วยก็มาแวะทานที่นี่
ค่ะ ใช่ค่ะ
Living Room เนาะ
ใช่
สบายมากใช่ไหมขนุนมองกล้องหน่อยสิ
ขนุนก็มีเพื่อนด้วย
ฮัลโหล ขนุนก็ได้มีเพื่อนด้วยนะ น้อ งหนุน
They make dreams for when you got them jeans on? What do we need steam for?
เห็นเขาแบบนิ่งๆอย่างเงี้ยมีวีรกรรมเหมือนกันใช่ไหมคะ
มีค่ะมีค่ะ
วีรกรรมแสบๆของขนุนมีอะไรบ้างคะเนี่ย
ก็จะเป็น หายไปเลยค่ะวิ่งหนีหายไปเสร็จแล้วก็ประมาณสักเกือบสองอาทิตย์อะกว่าจะได้กลับมาเพราะว่าลง
อ๋อ
เฟซบุ๊ก ไปแล้วก็ผลกลับตอบรับกลับมาก็คือว่ามีคนพบขนุนไปแล้วเขาก็ติดต่อกลับคืนมา
ก็เลย โอ้ยน่ารักเราไปซ่าที่ไหนมาเนี่ยแปลว่านี่ก็เป็น
ยังดียังกลับมา ไป
ตัวสำคัญของที่นี่เลยของ
ถูก
Green Gallery เลยตอนนี้พอท้องร้องแล้วล่ะค่ะอยากให้คุณมุ้ยพาไป
ใช่เลยค่ะ โอเค
ชิมอาหารของที่นี่ Living Room เป็นเป็นร้านอาหารของที่
ได้ค่ะ
Green Gallery ป่ะ
Green Gallery ใช่ค่ะเชิญเลยค่ะ
ค่ะ
Blue moon, you saw me standing alone
อาฮะตอนนี้เราก็มาอยู่ในโซนอาหารที่อยู่ริมทะเล
without.
โอ้โห เป็นยังไงนะคะ แต่ว่าตอนนี้นะคะเรารู้สึกว่ามันวาร์ปมากเลยจริงไหมคะ แค่สู้กับแสงจันทร์สุดฤทธิ์นะคะ แต่งหูเพราะฉะนั้นขอปิดนิดนึงนะคะ ทีนี้มาถึงอาหารใน living room แล้ว
ค่ะ
อะไรที่เป็นของขึ้นชื่อบ้างค่ะ
ก็จะเป็นสเต็กเนื้อแกะค่ะ
อันนี้คือเนื้อแกะ
ใช่ค่ะ serve with blueberry jam ค่ะ
อ่าบลูเบอรี่แจมตรงนี้นะคะ
ค่ะแล้วก็หอยจ้อแล้วก็ Parma ham
ค่ะ เยี่ยมเลย
<chuckles>
นี่ โอ้โห ดูเดือด
อืม
แล้วก็มีจานนี้
จานนี้ก็จะเป็น chicken roll with cheese ค่ะ
อื
อืม
ม แล้วก็บรรยากาศที่นี่ก็สุดยอดจริงๆนะคะ ดูสิคะพระจันทร์โอ้ยนี่มันจะแบบโรแมนติกขนาดนี้อะอยากจะให้อ่าคุณมุ้ยฝากนิดนึง
วัวมัน อืม ถ้าท่านใดสนใจที่จะ มาทานอาหารแล้วก็นำน้องหมามาด้วยเนี่ย
ค่ะ
Living Room ยินดีต้อนรับค่ะ
แพรวรู้สึกว่าวันนี้เวลาผ่านไปเร็วมากๆค่ะ คงเป็นเพราะว่าแพรวได้สนุกกับการ meeting แล้วก็ทำกิจกรรมร่วมกับคนรักสุนัข French Bulldog นะคะ รวมถึงได้มาทานอาหารอร่อยๆ บรรยากาศดีๆที่ Green Gallery อีกด้วยค่ะ ใครที่แวะมาเที่ยวหัวหินนะคะ อาจจะลองมาเที่ยวเหมือนที่แพรวมาในครั้งนี้ก็ได้ค่ะ ซึ่งแพรวก็ขอขอบคุณโรงแรม Ibis หัวหินด้วยนะคะ ที่เอื้อเฟื้อสถานที่พักให้กับแพรวแล้วก็ทีมงานตลอดจนจบการถ่ายทำค่ะ สัปดาห์หน้าค่ะ แพรวก็ยังอยู่ที่หัวหินอีกหนึ่งสัปดาห์ค่ะ เรื่องราวจะน่าสนใจแค่ไหนนะคะ ต้องติดตามชมกันค่ะสำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ
And then there suddenly appeared before me the only one my arms will ever hold. I heard some.